คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของ Kra-Tiiam อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เหล่าเจไดเป็นผู้พิทักษ์สันติภาพและความยุติธรรมอันทรงเกียรติ เรื่องราวของพวกเขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ชั่วนิรันดร์ระหว่างความดีและความชั่ว แต่จุดต้นกำเนิดของเหล่าเจไดกลับลึกลับมากกว่าการมีตัวตนของพวกเขา สิ่งที่ทำให้พวกเขามีความลึกลับส่วนหนึ่งมาจากการที่พวกเขาคือกลุ่มอัศวินที่ใช้พลังจิตแห่งการควบคุมหรือถูกเรียกว่าพลัง force พลังอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล วันนี้ Kra-Tiiam จะพาเหล่ามนุษย์ย้อนเวลาไปกับตำนานกำเนิดเจไดผู้ควบคุมพลังแห่งจักรวาล เพื่อให้เข้าใจถึงต้นกำเนิดของเจได จำเป็นต้องเข้าใจแนวคิดของพลังที่เหล่าเจไดใช้นั้นคือพลัง force ซึ่งเป็นสนามพลังงานลึกลับและทรงพลังที่เชื่อมโยงกาแล็กซี่เข้าด้วยกัน พลังงานนี้ทำให้บุคคลหรือใครที่สามารถเข้าถึงได้จะมีความสามารถเหนือธรรมชาติ เช่น พลังการควบคุมเคลื่อนย้ายสิ่งของ ความว่องไวที่เพิ่มขึ้น พลังในการควบคุมจิตใจ และพลังงานที่ใช้ในการสร้างหรือแม้แต่การทำลาย แต่มีเผ่าโบราณที่สามารถควบคุมพลัง force ได้ก่อนเจได ซึ่งต้องย้อนเวลาไปในยุคต้นกำเนิดโดยสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มที่สามารถควบคุมพลัง force คือซีเลเชียน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ขั้นสูงที่สามารถจะดึงพลัง force มาใช้ได้อย่างทรงพานุภาพ เหล่าซีเลเชียนมีมาก่อนเหตุการณ์ในภาพยนตร์ Star Wars กว่า 100,000 ปี และใช้พลังของพวกมันสร้างกาแล็กซี่ สร้างปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์และความมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีมากมาย หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีขั้นสูงเหล่านี้ คือสถานีเซ็นเตอร์พอยต์อันลึกลับและระบบคอริโอเลียน ซึ่งเชื่อกันว่าสร้างขึ้นหรือได้รับอิทธิพลจากซีเลเชียน ตามหลังซีเลเชียนมีกลุ่มผู้ใช้ force ที่สำคัญสองกลุ่มปรากฏตัวขึ้น คือเผ่าไดเบนดูและเผ่าคัวไดเบนดู ไดเบนดูเป็นเหล่าคณะนักบวชในดาวเคราะห์อันห่างไกลของเอนโดพาม ปรัชญาของพวกเขามุ่งเน้นไปที่การบรรลุความสมดุลระหว่างด้านสว่างและด้านมืดของพลังงาน force ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเชื่อมโยงถึงกันและแยกกันไม่ออก ไดเบนดูฝึกฝนการทำสมาธิและแสวงหาความรู้แจ้ง พัฒนาความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ force แนวทางปฏิบัติของไดเบนดูจะมีอิทธิพลต่อการก่อตั้งนิกายเจไดในอนาคตข้างหน้า ในทางกลับกันคัวเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดบนดาวดาโทเมีย พวกเขามีความเชี่ยวชาญด้าน force เช่นกัน แต่พวกเขาควบคุมพลังของ force เพื่อสร้างอารยธรรมระหว่างดวงดาว โดยใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทำให้พวกเขาสามารถสำรวจและตั้งรกรากบนดาวเคราะห์ดวงอื่นได้ หนึ่งในความสำเร็จที่สำคัญที่สุดของพวกเขาคือการสร้าง Infinity Gate ซึ่งเป็นอุปกรณ์อันทรงพลังที่ทำให้พวกเขาสามารถเดินทางในระยะทางไกลได้ในทันที คัวใช้ประตูเหล่านี้เพื่อแผ่อิทธิพลไปทั่วกาแล็กซี่และแบ่งปันความรู้ของพวกเขาเกี่ยวกับพลังงาน force กับอารยธรรมอื่นๆ 36,453 ปีก่อนยุทธการยาวิน ทอยยานบินปริศนา8ลำปรากฏตัวขึ้น มันถูกออกแบบด้วยความสง่างามและน่าพิศวง ยานแต่ละลำมีโครงสร้างรูปทรงพีระมิดขนาดมหึมา โครงสร้างของยานทำขึ้นจากวัสดุที่สามารถทนทานต่อกาลเวลาและทนทานต่อการเดินทางระหว่างดวงดาวได้ ยานแต่ละลำมีต้นกำเนิดมาจากภูมิภาคต่างๆของกาแล็กซี่ ต้นกำเนิดที่แท้จริงของยานยังคงเป็นปริศนาไม่สามารถระบุผู้สร้างที่แน่ชัดได้ แต่เป็นไปได้ว่าทอยถูกสร้างขึ้นโดยซีเลเชียน ซึ่งเป็นอารยธรรมขั้นสูงและเก่าแก่ที่มีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับพลังงาน force อีกทั้งเหล่าซีเลเชียนเป็นผู้รับผิดชอบความมหัศจรรย์ทางเทคโนโลยีมากมายทั่วทั้งกาแล็กซี่ จึงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะออกแบบและสร้างทอยอเพื่อรวบรวมสิ่งมีชีวิตผู้ที่เข้าถึงพลังและนำทางพวกเขาไปยังจุดหมายปลายทาง แต่บางทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าผู้สร้างทอยอาจเป็นเผ่าคัวหรือทากาธาซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเช่นกัน ในขณะที่ทอยเดินทางข้ามกาแล็กซี่ ทอยได้ไปเยือนดาวต่างๆมากมาย ได้แก่ เอนโดพาม คาชีกและมานันเพื่อรวบรวมสิ่งมีชีวิตที่เข้าถึงพลังงานจากหลากหลายสายพันธุ์ เมื่อทอยอได้รวบรวมผู้โดยสารเป็นจำนวนมากแล้วนำพวกเขามายังดาวไททอน ดาวดวงนี้อุดมไปด้วยพลังงาน force ซึ่งเป็นสนามพลังงานลึกลับที่เชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในกาแล็กซี่ บนไททอนผู้ใช้ force ยุคแรกรู้จักในชื่อไททาน พวกเขาได้เริ่มศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงาน force และก่อตั้งนิกายเจไดขึ้นบนดาวดวงนี้ คำว่าเจไดมาจากการผสมของคำโบราณสองคำคือเจแปลว่าอำนาจจิต และไดแปลว่าศูนย์กลาง สองคำรวมกันเป็นเจไดมีความหมายสื่อถึงผู้ที่ศึกษาการสร้างสมดุลแห่งอำนาจจิต เรียกสั้นๆว่าผู้เข้าถึงพลัง หรือ The Force พวกเขายังสร้างวิหารอัตถุวิหารแรกของเจได และสร้างปรัชญาบนพื้นฐานของความสมดุลระหว่างด้านสว่างที่เรียกว่าแอชชา และพลังด้านมืดเรียกว่าโบกัน โดยทุกคนที่เป็นเจไดล้วนแต่เป็นชาวไททานแต่ก็ใช่ว่าเชื้อสายลูกหลานทุกคนของชาวไททานจะเป็นเจได เพราะมีหลายสิ่งมีชีวิตเลือกใช้วิถีชีวิตแบบปกติ ผู้ใช้ force ยุคแรกเหล่านี้เชื่อว่าการยอมรับพลังทั้งสองด้านของ force เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความสามัคคีและความเข้าใจที่แท้จริง พวกเขาศึกษาทั้งสองแง่มุมของพลังและพยายามรักษาสภาวะสมดุล แต่เมื่อเวลาผ่านไป ชาวเมืองเริ่มมีความเชื่อที่แตกต่างเกี่ยวกับพลังทั้งสองด้าน ความแตกต่างทางอุดมการณ์เกิดขึ้นภายในนิกายของเจได สมาชิกบางคนเชื่อว่าพลังด้านมืดเป็นความเสื่อมทรามและควรถูกปฏิเสธ ในขณะที่บางส่วนยอมรับพลังด้านมืดที่มีอยู่ ความขัดแย้งนับวันทวีความรุนแรงมากขึ้นจนนำไปสู่ Force War of Tython ซึ่งเป็นการต่อสู้ทำลายล้างที่กินเวลานานนับทศวรรษ ในช่วงประมาณ 25,000 ปีก่อนยุทธการยาวิน ผู้สนับสนุนฝ่ายแสงได้รับชัยชนะในสงคราม และได้ปฏิรูปนิกายเจไดแบบเดิมให้เป็นนิกายเจไดในรูปแบบใหม่ เหล่านิกายเจไดที่ตั้งขึ้นใหม่ออกเดินทางจากดาวไททอนและก่อตั้งวิหารบนดาวออซุสเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความยุติธรรมในกาแล็กซี่ พวกเขาอุทิศตนเพื่อปกป้องกาแล็กซี่และการรักษาสันติภาพ โดยมีปรัชญาเป็นหลักปฏิบัติที่เคร่งครัดที่เน้นวินัยในตนเอง การเสียสละ และการปกป้องผู้บริสุทธิ์ โดยหลักปรัชญาของเจไดเป็นหลักคำสอนทำหน้าที่เป็นเข็มทิศสำหรับสมาชิก ซึ่งหลักปฏิบัติและแนวคิดได้มาจากนักบวชชาวไดเบนดู หลักปรัชญามีรายละเอียดดังนี้ ไร้อารมณ์ ย่อมมีความสงบ ไร้ซึ่งความเขลา ย่อมมีปัญญา ไร้ซึ่งกิเลส ย่อมมีความสงบ ไร้ซึ่งความวุ่นวาย ย่อมมีความกลมเกลียว ไร้ซึ่งความตาย ย่อมมีพลัง หลักการเหล่านี้นำทางเจไดในการแสวงหาความรู้และการปกป้องกาแล็กซี่ และเพื่อให้แน่ใจว่าเจไดยังคงตั้งมั่นกับภารกิจของพวกเขา พวกเขาได้รับการฝึกฝนตั้งแต่อายุยังน้อยให้ควบคุมอารมณ์และต่อต้านการล่อลวงจากด้านมืด อัศวินเจไดพยายามเผยแพร่อิทธิพลและคำสอนของตนไปทั่วกาแล็กซี่ พวกเขาออกผจญภัยไปในดวงดาว เสนอตัวทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ย ผู้รักษาสันติภาพ และผู้พิทักษ์ความยุติธรรมให้กับระบบดาวต่างๆที่พวกเขาพบเจอ ความมุ่งมั่นของเจไดที่มีต่อพลังด้านสว่างทำให้พวกเขาได้รับความเคารพจากอารยธรรมอื่นๆนับไม่ถ้วน ประมาณ 5,000 ปีหลังการก่อตั้งนิกายเจไดใหม่ สาธารณรัฐกาแล็กติกได้ก่อตั้งขึ้น รัฐบาลใหม่นี้พยายามที่จะรวมระบบดวงดาวต่างๆเข้าด้วยกันภายใต้ธงผืนเดียว และนิกายเจไดก็กลายเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่สำคัญที่สุด สาธารณรัฐกาแล็กติกตระหนักถึงศักยภาพของนิกายเจได จึงจัดหาทรัพยากรและการสนับสนุนในการสร้างวิหารเจไดบนดาวคอราซอง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสาธารณรัฐ วิหารแห่งนี้จะทำหน้าที่เป็นสำนักงานใหญ่สำหรับนิกายเจได และสถานที่ที่เจไดสามารถมารวมตัวกันเพื่อแบ่งปันความรู้ ฝึกฝนคนรุ่นใหม่ และเป็นที่พำนักของสภาสูงเจได ซึ่งเป็นองค์กรปกครองที่ดูแลกิจกรรมและทิศทางของนิกายเจได การคัดเลือกเจได ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเป็นเจไดได้ นิกายเจไดมีการคัดเลือกอย่างมากว่า พวกเขาจะเลือกฝึกใคร และจะพิจารณาเฉพาะผู้เข้าถึงพลังที่มีความเชื่อมโยงกับพลังแห่งจักรวาลเท่านั้น การเข้าถึงพลังคือความต้องการประการแรกสำหรับการเป็นเจได เพราะผู้จะเป็นเจไดต้องมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพลัง force ผู้ที่จะก้าวมาเป็นเจไดมักถูกระบุตัวตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งบ่อยครั้งสามารถระบุได้ตั้งแต่ยังเป็นทารก โดยเริ่มจากการค้นหาอย่างลับๆของเหล่านิกายเจได ที่จะเดินทางไปทั่วกาแล็กซี่เพื่อแสวงหาเด็กที่มีความเชื่อมโยงกับพลัง และจะมีกระบวนการที่เรียกว่าการคัดกรองผู้เข้าถึงพลัง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทดสอบเด็กด้านความสามารถในการเข้าถึงพลังงาน force เมื่อคัดเลือกได้แล้วเด็กเหล่านี้จะถูกพาไปที่วิหารเจไดเพื่อเริ่มกระบวนการฝึกบนดาวคอราสซอง การฝึกฝนของเจได เริ่มต้นการทดสอบขั้นตอนแรกของการฝึกอบรมสำหรับเด็กที่ถูกคัดเลือก ขั้นตอนนี้เพื่อทดสอบความสามารถและศักยภาพโดยรวมของผู้ถูกคัดเลือก การทดสอบประกอบด้วยการฝึกไลเซเบอร์หรือดาบแห่งแสงขั้นพื้นฐาน การทดสอบความอดทนของร่างกาย ความแข็งแกร่งของจิตใจ และได้เรียนรู้พื้นฐานของ force การฝึกอบรมพาดาวัน เมื่อผู้ที่ถูกคัดเลือกผ่านการทดสอบขั้นตอนแรกแล้ว พวกเขาจะถูกรับเป็นพาดาวัน โดยอัศวินเจไดหรืออาจารย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า ช่วงเวลาการฝึกของพาดาวันถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนาความสามารถและเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายที่พวกเขาจะต้องเผชิญในฐานะอัศวินเจได ในช่วงเวลานี้พาดาวันจะได้เรียนรู้เทคนิคการใช้ไลเซเบอร์ขั้นสูง ปรัชญาของเจได และทักษะอื่นๆอีกมากมายที่จะช่วยพวกเขาในการปฏิบัติหน้าที่ในอนาคต ขั้นตอนสุดท้ายของการเป็นอัศวินเจไดเกี่ยวข้องกับชุดทดลองการทดสอบเจไดให้สำเร็จ การทดลองเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อทดสอบทักษะของพาดาวัน และตัดสินว่าพวกเขาพร้อมที่จะเป็นอัศวินเจไดอย่างเต็มตัวหรือไม่ การทดลองรวมถึงการทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ เช่นเดียวกับความท้าทายทางศีลธรรมที่จะทดสอบความยึดมั่นของพาดาวันต่อหลักการของเหล่าเจได พิธีแต่งตั้งอัศวิน หากพาดาวันทำการทดสอบสำเร็จทั้งหมดแล้วพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นอัศวินเจได การแต่งตั้งอัศวินเจไดเป็นพิธีการซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดการฝึกของพาดาวัน และการเริ่มต้นบทบาทใหม่ของพวกเขาในฐานะสมาชิกของนิกายเจได พิธีนี้เป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จของพาดาวัน และเป็นการยกย่องการอุทิศตนต่อปรัชญาเจได พาดาวันจะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นอัศวินเจไดโดยสภาเจได ในระหว่างพิธี พาดาวันจะได้รับไลเซเบอร์ใหม่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานะใหม่ในฐานะอัศวินเจได ไลเซเบอร์อาจเป็นอันใหม่ที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง บางครั้งก็อาจตกทอดมาจากอาจารย์ของพวกเขาหรืออัศวินเจไดผู้เป็นที่นับถือ ดาบแห่งแสงไลเซเบอร์ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์คู่กับเหล่าเจได ไลเซเบอร์สร้างจากเทคโนโลยีขั้นสูงที่ภายในบรรจุคริสตัลพิเศษไว้และหลอมรวมพลัง force จากตัวเจไดเองด้วย คริสตัลนี้เรียกว่าคริสตัลไคเบอร์ คริสตัลหายากและทรงพลังที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งพบได้บนดาวเคราะห์หลายดวงเช่นไอลูม เจดา และเดนทูอีน คริสตัลคีเบอร์มีความสามารถในการขยายพลัง force สีของดาบไลเซเบอร์ถูกกำหนดโดยคริสตัลไคเบอร์ที่ใช้ในการสร้าง โดยทั่วไปแล้วไลเซเบอร์ของเจไดจะมีใบมีดสีน้ำเงินหรือสีเขียว ในขณะที่ไลเซเบอร์ของซิธมักมีสีแดง อย่างไรก็ตาม สีของใบมีดไลเซเบอร์อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของคริสตัลไคเบอร์ที่ใช้ คริสตัลไคเบอร์จะปรับให้เข้ากับพลัง force ซึ่งหมายความว่าบุคคลที่เข้าถึงพลังเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ อย่างไรก็ตามผู้ที่ไม่เข้าถึงพลัง force นั้น สามารถใช้คริสตัลไคเบอร์ได้ในอุปกรณ์อื่นๆ เช่นพวกอาวุธหรือเครื่องจักร อีกทั้งมันถูกใช้เพื่อให้พลังงานแก่ซูเปอร์เลเซอร์ของเดธ star และเป็นส่วนประกอบสำคัญของโฮโลคอนของเจได ซึ่งใช้ในการจัดเก็บและถ่ายทอดความรู้ เหล่าอาจารย์เจไดและสภาเจได อาจารย์เจไดได้รับการคัดเลือกจากประสบการณ์ ความรู้ความสามารถในการสอน พวกเขามักจะเป็นอัศวินเจไดที่รับใช้นิกายเจไดมาหลายปี ทั้งได้พิสูจน์คุณค่าของตนผ่านการกระทำและความสำเร็จ สภาเจไดคัดเลือกอาจารย์เจไดอย่างระมัดระวังตามคุณสมบัติ เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับหน้าที่ บทบาทของอาจารย์เจได พวกเขามีหน้าที่ส่งต่อความรู้และภูมิปัญญาของเจไดไปยังรุ่นต่อๆไป รวมถึงการสอนให้เข้าถึงพลัง สอนปรัชญาของเจได และสอนการใช้ไลเซเบอร์ซึ่งเป็นอาวุธสัญลักษณ์ของอัศวินเจได สภาเจไดเป็นองค์กรสำคัญในการตัดสินใจภายในนิกายเจได ประกอบด้วยสมาชิก 12 คน ที่ได้รับการคัดเลือกจากความสามารถและประสบการณ์ในวิถีแห่งพลัง สภาเจไดมีหน้าที่ชี้นำการตัดสินใจและการดำเนินงานของนิกายเจได การตัดสินใจของสภาเจไดนั้นมีน้ำหนักอย่างมากภายในภาคี สมาชิกของสภาเจไดได้รับการคัดเลือกจากกลุ่มอัศวินและปรมาจารย์เจไดที่มีประสบการณ์และความสามารถมากที่สุด พวกเขาถูกเลือกโดยพิจารณาจากทักษะการใช้พลัง force ความเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาของเจได สมาชิกของสภาจะต้องแสดงคุณธรรมในระดับสูงและมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนหลักการของนิกายเจได ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นิกายเจไดเป็นเหล่าคณะที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง ซึ่งได้รับความเคารพอย่างกว้างขวางทั่วทั้งกาแล็กซี่ เจไดถูกมองว่าเป็นผู้พิทักษ์ที่มีเกียรติและชาญฉลาดซึ่งอุทิศตนเพื่อรับใช้สิ่งที่ดีกว่า พวกเขาได้รับความเคารพจากผู้คนที่พวกเขารับใช้และมักถูกร้องขอให้ช่วยแก้ไขข้อขัดแย้งและปกป้องผู้บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปนิกายเจไดเริ่มเข้าสู่ช่วงเสื่อมโทรม เนื่องจากอำนาจและอิทธิพลที่ลดลงซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายปัจจัย ปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนทำให้คณะเจไดล่มสลายคือความล้มเหลวในการรับรู้และตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นของซิธ ผู้ใช้พลังด้านมืดที่พยายามทำลายเจไดและยึดครองกาแล็กซี่ เจไดรู้ตัวช้าไปถึงภัยคุกคามจากซิธและการไม่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้อำนาจและอิทธิพลของเจไดค่อยๆลดลง สาเหตุสำคัญประการหนึ่งของการล่มสลายของนิกายเจไดคืออิทธิพลทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเจไดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองของกาแล็กซี่มากขึ้น ทำให้พัวพันกับความขัดแย้งและถูกมองว่าเป็นพวกเลือกข้าง สิ่งนี้นำไปสู่การสูญเสียความไว้วางใจและความเคารพจากผู้คนจากเผ่าพันธุ์อื่นๆในกาแล็กซี่ จุดเปลี่ยนและการนำไปสู่การล่มสลายของนิกายเจไดที่ชัดเจนที่สุดเกิดขึ้นในช่วงสงครามโคลน ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งที่รุนแรงระหว่างสาธารณรัฐกาแล็กติกและพันธมิตรแบ่งแยกดินแดน เจไดถูกเรียกตัวให้ทำหน้าที่เป็นนายพลในกองทัพของสาธารณรัฐ เจไดถูกบังคับให้ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆ และหลายคนถูกดึงดูดเข้าสู่พลังด้านมืด เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในช่วงสงครามโคลน โดยมีดาซิเดียส ลอร์ดมืดแห่งซิธผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด เขามีแผนที่จะทำลายภาคีเจได ซึ่งถือเป็นขั้วตรงข้ามของซิธมาตลอด และต้องการเข้ายึดครองกาแล็กซี่ไว้ทั้งหมด เขาได้ปลอมตัวเป็นวุฒิสมาชิกพันผาทีนแห่งนาบูผู้แสนดี ต่อมาเขาได้ก้าวสู่ตำแหน่งสำคัญ คือการได้เป็นสมุหนายกของสาธารณรัฐกาแล็กติก เขาเป็นผู้คุมกองทัพซิธทั้งหมดไว้ในมือ เพื่อให้ฝ่ายตนชนะฝ่ายสาธารณรัฐ เป็นผลให้จักรวรรดิกาแล็กติกถูกก่อตั้งขึ้นใหม่ และตั้งตัวเขาเองเป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิกาแล็กติก ทำให้เขาได้ปกครองทั้งกาแล็กซี่ตามแผนการชั่วร้ายของเขาที่ได้วางแผนไว้ ที่สำคัญดาร์ซิเดียสเป็นบุคคลสำคัญในการวางแผนคำสั่งที่ 66 ซึ่งทำให้เจไดเกือบทั้งหมดถูกสังหารโดยกองทัพซิธ อีกทั้งนาคิน สกายวอล์กเกอร์หนึ่งในอัศวินเจไดที่ทรงพลังที่สุดของภาคี ถูกล่อลวงโดยพลังด้านมืดและกลายเป็นดาร์ธเวเดอร์สมุนข้างกายของดาร์ซิเดียส ในท้ายที่สุดเจไดเกือบถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นหลังจากสงครามโคลน เหลือสมาชิกที่รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนที่ต่างหนีและหลบซ่อน เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของพวกเขาต่อไป จิตวิญญาณของนิกายเจไดยังคงยืนยงเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและสร้างแรงบันดาลใจในจักรวาลและคนรุ่นใหม่ แรงบันดาลใจที่ส่งต่อกันในจักรวาล ซึ่งจะนำพามาซึ่งการกอบกู้นิกายเจไดขึ้นมาใหม่ในอนาคต ไว้ Kra-Tiiam จะมาเล่าให้ฟังในคราวต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ Kra-Tiiam ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Kra-Tiiam หมาต่างดาว Kra-Tiiam ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ